กรมวิทยาศาสตร์บริการ กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรมหรืออว ร่วมส่งมอบหุ่นยนต์ขนาดเล็กบังคับมือ ปิ่นโต สอง จำนวนหนึ่งตัว ให้กับทางด้านสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ หรือพว เพื่อใช้งานสำหรับแพทย์พยาบาล และเจ้าหน้าที่ในการดูแลผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ในหอผู้ป่วยโรงพยาบาลสนามบ้านวิทยาศาสตร์สิรินธรเพื่อคนพิการ ณ อุทยานวิทยาศาสตร์ประเทศไทยตำบลคลองหนึ่ง อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี ซึ่งเป็นโรงพยาบาลสนามภายใต้การกำกับดูแลของกระทรวงอว ซึ่งจะเปิดดำเนินการรับผู้ป่วยตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไป สำหรับหุ่นยนต์ปิ่นโต สอง พัฒนาโดยทีมนักวิทยาศาสตร์ของกรมวิทยาศาสตร์บริการ ซึ่งมีดอกเตอร์ปาสนะกุลวานิช นักวิทยาศาสตร์ชำนาญการเป็นหัวหน้าโครงการ คุณสมบัติเด่นของหุ่นยนต์ดังกล่าวนำไปใช้ในการขนส่งอาหาร น้ำ ยา และเวชภัณฑ์แก่ผู้ติดเชื้อ โดยการใช้รถเข็นควบคุมทางไกล เพื่อลดความเสี่ยงและเพิ่มระยะห่างระหว่างบุคลากรทางการแพทย์กับผู้ที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า และเพื่อรองรับสถานการณ์ที่จำเป็นเร่งด่วน นักวิทยาศาสตร์ของกรมวิทยาศาสตร์บริการ จึงใช้นวัตกรรมในกระบวนการผลิตที่ทำได้ง่ายและรวดเร็วที่สุด และหากมีวัสดุอุปกรณ์ที่ครบถ้วน เจ้าหน้าที่สามารถผลิตหุ่นยนต์ปิ่นโต สอง ได้แล้วเสร็จภายในหนึ่งวัน